ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่ประกอบด้วยธรรม ทุกธรรม ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธรรมแต่ละธรรม เป็นตัวตน ให้กับคนสัตว์สิ่งของ ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลส เข้ายึดพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ให้คนสัตว์สิ่งของเสื่อมสลาย ให้ร่างกายเป็นพื้นที่ ของธรรมกิเลส ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่ตาย จากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ด้วยธรรมกิเลส ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็น กายหยาบ ตายจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นยังอยู่ตามกำลังของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมกิเลส ร่างกาย ละเอียด ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ยังไม่ตายจากธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมทุกธรรม อยู่ในร่างกายละเอียดของคนสัตว์สิ่งของ ธรรม กิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่ ในร่างกายละเอียด ของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ร่างกายละเอียดของคนสัตว์สิ่งของ ตายจาก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสดึงดูดบ่อเกิด ให้ร่างกายละเอียด ของคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในอำนาจของธรรมกิเลส ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายหยาบ ร่างกายละเอียด ตายจากธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ เป็นตัวตน ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลสอยู่หนาแน่น ในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ มีธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลส ที่อยู่ในร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ ในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม ทุกธรรม ทำให้คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลสก ทม ข อ กิเลส สร้างเลี้ยงรักษาให้หลับไหล เสื่อมสลาย เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ อยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่เป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท คุณไสยมนต์ดำ เดรัจฉานวิชา บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ เป็นอาชีพ รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นอบายภูมิ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมกิเลส ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ แต่ละร่างกาย มีธรรมทุกธรรมกำกับบังคับควบคุม ในจำนวนปริมาณ ที่แตกต่างกัน ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่หลากหลาย ตัวตนที่ระบุ คนสัตว์สิ่งของ แต่ละร่างกาย เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต กำกับ บังคับควบคุมระบุ ตัวตน ของคนสัตว์สิ่งของ แต่ละร่างกาย ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นตัวตน ที่เป็นปกติตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่แตกแยก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ประชุมรวม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์รวมให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำทุกธรรม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นโอกาส ให้เกิด การรวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ได้ธาตุใหม่ๆจากทุกนิพพาน เกิดเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ ของทุกนิพพาน ที่เป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาเพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงขั้นตอน ที่ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ แยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พื้นที่ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยังพื้นที่ ของทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นดวงกลม เป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเป็นการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นยุติธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสันติภาพ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแลนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน ให้ศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการแยกธรรมแยกธาตุ รวมธรรมรวมธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสก ท ม ข อ เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีปกติทานศีลสมาธิ ปกติศีลห้า มีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพ ห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพ ค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ที่เป็นอาชีพบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแลนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นอันตราย ปลอดภัย ไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่คนสัตว์สิ่งของ เป็นพี่น้อง สมัครสมานกลมเกลียวไม่แตกแยก จากกันและกัน อยู่ประจำพื้นที่ ในทุกจักรวาล ให้เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อย่างมั่นคงยั่งยืน